สวัสดีครับผม ทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพามาเดิน เที่ยวตรงเที่ยวชมบรรยากาศบริเวณตรงสนามยิงปืน ตรงในสนามกีฬานะครับผมกกทครับผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่เคยเข้ามาเดินเล่นตรงนี้ครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเข้ามาครับผมเดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกที่ผมจะพาไปเดินเล่นดูบรรยากาศสนามยิงปืนในกกทครับผมไป เราไปเดินชมดูวิวกันนะผม นี่ครับผม ตรงป้าย สนามยิงปืนเป้าบินแห่งประเทศไทยครับผม <laughs> ตกใจหมดรถมาครับผม นี่ครับผม เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเข้ามาเดินเล่นในในนี้ครับผมเพราะว่า มันไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแต่ว่าจะพาไปชมบรรยากาศ ด้านในครับผม ว่าจะสวยงามแค่ไหนครับผมร่มรื่นแค่ไหนครับผม เนี่ยผม เดินเข้ามานี่ครับตามทางนี้ครับผม ตามทาง นี่ทาง ก็จะมีทางให้เดินเราก็จะเดินเดินไปฝั่งนู้นครับผม เพราะว่าฝั่งนู้นมันจะ ฝั่งนี้ก็เป็น ตรงที่เขาซ้อมซ้อมยิงปืนเป้าบิน นี่ก็จะมีสนามหญ้าครับผม นี่ ก็คือเป็นสโมสรครับผม เราก็จะเดินไปฝั่งนู้นครับผมไปดูไปดูบรรยากาศรอบๆวิวครับผม บรรยากาศ เขียวขจีร่มรื่นดีครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่เคยเข้ามาครับผม เราก็จะไป ตรงนี้เขาก็ พาหมามาเดินเล่นได้ครับผม เราก็จะเดินไปตรงฝั่งนู้นครับผมไปดูบรรยากาศภายใน ครับผม กลัว <laughs> กลัวเหมือนกัน <laughs> ตัวเล็กตัวใหญ่ กลัว นี่เขาพาหมามาเดินเล่น นี่ครับผม มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับผมโอ้น่ารักจังเลย เออตัวเล็กๆอย่างนี้ค่อยเข้าใกล้ได้หน่อยอันนั้นตัวใหญ่เกินไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> เออน่ารักจังเลย ไปเราก็จะไปเดิน เราก็จะเดินไปดูตรงนี้ มันจะเป็นเป้าบินนะครับผม นี่ครับผม ก็จะพา นี่ก็เป็นโฮมนี่ก็เป็นตึกศุภาลัยครับผม นู่นเราก็อยู่อยู่นู่น สระว่ายน้ำอยู่ตรงนู้นอันนี้ก็เป็นสระมีเรือนี่ผม นี่บรรยากาศ บรรยากาศด้านด้านใน สนามเป้าบิน เป้ายิง นี่ผมเขากำลังก่อสร้างเลยบัง บังทัศนียภาพของศุภาลัยหมดเลยครับผม ดูบรรยากาศ แล้วก็เดิน หาที่ลงกันนะ มันจะมีทางลงอยู่ครับผม ไปแล้วก็ลงลงไปตรงนี้เรา ไปเข้ามาก็ เราจะเดินลงไปดู ไปฝั่งนู้นครับผม นี่ก็จะมี มันก็จะมี เดี๋ยวครับผม นี่ครับ เราก็จะเดิน ได้เราต้องวิ่ง นี่ครับผม เราก็จะเดินมาตรง ตรงนี่ครับผมตรงทาง ทางไม้เขา ตั้งไว้เรื่อยๆ เราก็จะยิงเป้า ระวังหน่อยเพราะว่ามัน มันเก่าแล้ว ผมไป เรากลับไปเดิน นี่ครับผม นี่เป็นเป็นร่องรอยของเป้าบินครับผมก็เขาโยน เขาก็ยิงครับผม โอเคครับผมไป เราก็ จะเดินไปดูบรรยากาศครับผมบางคนเขาก็มาออกออกมา วิ่งออกกำลังกายครับผม ดูนกครับผมมีนกอ่ะมีนกกระสาด้วยครับผมมีนกกระสาด้วยนี่ครับผม นี่นกอยู่ตรงนั้นครับผม แล้วก็เราเราก็จะไต่ตรงนี้ไปครับผม ข้ามน้ำไป อ่าอึ๊กครับผมอึ๊กอึ๊กนี่ครับผม เสียงเสียงมากเลยครับผมนี่อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใครเดินไม่เป็นนี่ ตกเลยนะครับผม เดี๋ยว เราก็จะเดินเอาเดินวนซ้ายก่อนนะครับผมนี่วนซ้ายก่อน นี่มีนกกระสาด้วยครับผมนี่ มีนกกระสาโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมแต่เข้ามาเดินเล่นเนี่ยมันจะมีทางเข้าทางนู้นก็ก็เข้าได้ครับผมนู่นนู่น มันมีสะพานข้ามอยู่ตรงนู้นครับผมเข้าได้ ครับผม สำหรับคนวิ่งคนปลาอะไรครับผม เขามาซ้อมโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผมนี่ นี่ครับต้นนั้น ต้นดอกนี้ก็สวยนี่ โอ้ที่เขาเป้าบินที่เขายิง ยิง แตกแล้วผมเนี่ย ตรงนู้นก็เป็น มุมที่เขาซ้อมยิงพวกนักนักนักแม่นปืนนะผมก็อยู่ ตรงนู้นนะผม บรรยากาศดีมากเลยเขากำลังตัดหญ้าใหม่ๆนี่ผม นี่ครับสระน้ำโอ้ร่มรื่นดี นะครับผม เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยเข้ามาครับผม คนส่วนมากเขาจะมาออกกำลังกายกันนะผมมาวิ่งตอนเย็นๆนะผมประมาณห้าหกโมงอะไร เขาก็จะปล่อยเพราะว่า เขาเลิกซ้อมประมาณห้าโมงเขาก็เลิกซ้อมแล้วครับผม สี่ห้าโมงเขาก็เลิกซ้อม แล้วก็จะมีลู่วิ่งที่เขาวิ่งไปครับผม พาไป ไปซ้อม อันนี้ก็เป็นตรงตรงข้ามมหาลัยเอแบคครับผม มันก็จะมีร่มรื่นดีครับผมร่มรื่นดีคนเขาก็มา วิ่งเล่นกันออกกำลังกายพักผ่อน มีสระว่ายน้ำล้อมรอบ ก็มีที่ให้นั่งเล่นด้วยครับ นี่ผมก็ทำให้ลู่วิ่งสลับไปสลับมาครับ นี่ก็เป็น สระน้ำบ่อน้ำ ดูให้ดู แลดูสดชื่นนะผม ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับผม สุภาลัย สุภาลัย A B C ครับผม กลางคืนก็จะสวยงามมากเลยผม เด็กนี่เขากำลังก่อสร้างขึ้นครับ ตอนเย็นๆเขาก็จะมาซ้อมกำลังออกกำลังกายครับผมมาวิ่ง เขาก็จะมาเดินเล่นนะผม คนก็ต่างมาออกกำลังกายด้วยมาเล่นด้วยใครอยากมาชมวิวบรรยากาศร่มรื่นนี่ก็มาได้เลยครับผม ต้นไม้นานาพันธุ์นะครับ ร่มรื่นดีมากเลย เราจะให้ดู จุดที่สิบ ถีบขอนไม้ ฝึก ไอ้ นี่ นี่ก็เป็นส่วนที่มันร่มรื่นดีครับผม ร่มรื่นมากเลยตรงนี้ ร่มรื่น บรรยากาศได้บรรยากาศตอนเย็นๆ ค่ำๆพอดีเลย ก็มานั่งเล่นมาวิ่งจ็อกกิ้ง มาวิ่งมาวิ่ง มาชมวิว เราก็จะเดินไปดูฝั่งนู้นกันนะผม คน เดี๋ยว ไปดูก่อนก่อนที่บรรยากาศมันจะ หมดครับผมเราดูบรรยากาศสวยๆ ร่มรื่นจริงๆครับผมไม่เคยเข้ามาเลยครับผมเนี่ย ก็ออกกำลังกาย นี่ก็จะเป็น ขอนไม้ที่เขาออกกำลังกาย อันนี้กระโดด ก็ กระโดดข้าม ข้ามรั้ว ราวข้ามครับผม บรรยากาศโอ้หญ้าสีเขียวขจีเลยครับผม ใครไม่เคยเข้ามานี่ก็ เนี่ยผมหญ้าเขียวขจีเลยครับผมแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดครับผม เราก็จะเดิน ไปดูหลายๆมุมครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำให้เข้าด้วยครับผม เออครับผม ไม่เคยเข้ามาเลยครับผมโอ้บรรยากาศดีมากเลย ก็จะมี ป้อมยามมีรปภเขานั่งเฝ้าอยู่ นี่ก็จะเป็นน้ำประปาดื่มได้ครับผม ใครใครเหนื่อยๆก็ ดื่มได้ครับผม อันนี้เป็น เดิน ราว เดินทรงตัวครับผมจุดที่สี่ครับผมไปเราก็จะเอาไปเดินดูว่าทรงตัวได้ขนาดไหนครับ เดินทรงตัวเลยครับ เดินทรงตัวเฮ้ยนี่แหละที่เรา ที่เราเล่นได้ก็คือตัวนี้ครับผมที่เราเล่นหลัก แล้ว แล้วก็เขาก็เล่น เล่นก็ ได้เลย สายตาสายตาสายตายังดีอยู่ครับผมสายตาดี สายตายังดีอยู่โอเคสองตัวยังดี ที่นะเราเดินทรงตัวได้เลยครับ การทรงตัวยังดีอยู่ครับผม เออ นี่ผม นี่ชมรม ชมรม วันศุกร์ ชมรมวันศุกร์อันนี้เป็นวันอังคารนะผมยังไม่วันศุกร์ โอเคครับผมบรรยากาศดี เดินดูริมคลองนี่ผม จะมีคลองครับผม มีคลองมี คลองที่ติด นี่ครับผมคลองที่ติดกับไป สุภาลัยตรงนี้นะผม สุภาลัย แล้วก็จุดตรงข้ามกัน จะให้ดูกันยาวๆเลยครับผม ก็เดินตามทางไปครับผม แล้ววิ่งก็ได้ครับผมวิ่งวิ่ง ก็จะวิ่งนะ <laughs> เดี๋ยวก็เราวิ่งไป อันนี้ต้นไม้ขอนไม้เขาก็ทำ นี่เขาก็จะออกมาออกมาออกกำลังกาย ท่าโน้นท่านี้ครับผม กลุ่มลำตะบอง มันมีกลุ่มลำตะบอง ครับผม เขา เขาให้เดินตามทางนะครับผมเราไม่ลัดเลาะสนามครับผม นี่ก็จะได้กำลัง ได้กำลังไปอีกหน่อยนึงครับผม พูดน้ำ นี่ครับผมนี่เป็นน้ำคลอง คลองตรงนี้มันไปมันจบกันที่คลองกระจะครับผม คลองกระจะ เป็นเป็นลงคลองกระจะ บรรยากาศดีมากเลยครับผมสดชื่นโอ้ลมเย็นดีครับผมตอนเย็นๆอืม ตรงนี้ ตรงนี้จุดที่ห้าครับผมกระโดดข้ามรั้ว กระโดดข้าม นี่ครับผมมันไม่มีอะไรเลยครับผม ตรงนี้เป็นคลองน้ำ นี่นี่เป็น ดอกเข็มครับผมโอ้สวยๆงามมากเลยครับดอกเข็ม นี่ก็เป็น ต้น ต้นโพต้นไทรต้นโพครับผม ต้นโพหรือต้นไทรนี่แหละครับผมแล้วแต่ใครจะเรียกไม่รู้ว่าต้นต้นโพหรือต้นไทร ต้นโพ ก็ใหม่ๆกำลังก็ตัดทิ้งกำลังขึ้นใหม่ครับผม นี่ครับผมเขามีให้ โต๊ะนั่งเล่นด้วยครับผม เราก็จะไปทางนี้ครับผมเราไปทางลัดครับผม ตรงนี้จะเป็นจุดที่ ตรงนี้เป็นคว่ำอ๋อเป็นที่คว่ำ คว่ำหลังเอ็นนะผมนี่นี่ตอนนี้มันเปียกครับผม มันเปียก มันเย็นได้ครับผมนี่ นี่ครับผม เขาก็จะมากันเดินเล่นครับผมออกกำลังกาย เริ่มจากคนเยอะแล้วครับผม มีตรงที่เขาเต้น แอโรบิกด้วยครับผมนี่ตรงซ้อมเต้นแอโรบิก นี้ ไป ออกไปเรื่อยๆเราก็จะเดินชมวิวบรรยากาศชื่น รอบไปเลยรอบไป รอบไปโอ้ เริ่มรอบที่มันปีนป่าย ต้นอะไร นี่มะขาม เราจะ กระรอก กระรอก เราจะไปดูฝั่งนู้นกันลูก ใคร ใครเดินรอบนี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วผมเพราะว่ามันหลายกิโลเป็นกิโลเหมือนกันแล้วผม เราพอต้องใช้จักรยานนะผม เราก็จะเดินตามนี่ไป ดูบรรยากาศ บรรยากาศสดชื่นเลยมากเลยครับผม อากาศสดชื่น นี่ มีตรง ตรงนี้ก็จะเป็น โลชิงช้าครับผมแต่เขาเอาออกแล้วครับผม แกว่งตัว โลชิงช้าเขาเอาออกครับผมตรงนี้เขาเอาออกนะ จุดที่เก็บ แกว่งตัว โอ้ลมลื่นดีครับผม เราจะไม่เดินตามทางหรอกเหนื่อยครับผม แล้วก็นี่ผมเป้าบินที่เขา ที่เขายิงแล้วก็มันมันจะหล่นลงมาเนี่ยครับผม เป้าบินที่เขายิงลงมามันจะหล่น บุกลงมาแตกนี่ครับผม เขาจะไม่เก็บครับเพราะว่า โอ้นี่เขาเสียงดังคุบคับคุบคับเลยเป้าบินที่เขา ไปครับผม เราก็จะเดินไป ดูฝั่งนู้นนู่นเขาโยกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อดูชมบรรยากาศรอบๆนี่นะครับ เขาจะทำลู่ ลู่วิ่งหรือลู่เดินให้ รอบนี้เลยครับผม วกไปวนมาวกมาวนไปนี่ครับผมบรรยากาศ นี่ครับผม โอ้ลาก ลากใส นี่เป็นต้น ต้นอะไรไม่รู้ครับผม อันนี้รู้ไม่รู้ว่าต้นอะไรเลย ลากลากยาวมากเลยครับผม นี่ครับ นี่เขาก็จะมาออกกำลังกายตรงนี้ครับ ยกขอนไม้ครับผม มายกขอนไม้ ก็จะมายก เออ ไปเราก็จะไปต่อครับผม ไปเราก็จะไป ไปต่อผมโอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยผมไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย ไม่เคยเข้ามาบรรยากาศร่มรื่นมาก เป็นครั้งแรกผมอยู่มาตั้ง หลายปีแล้วผมไม่เคยเข้ามาตรงนี้ครับผม ตอนเย็นเขาก็จะมาเดินพากันมาเดินออกกำลังกายผมดูบรรยากาศสดชื่นแล้วยามเย็นๆแต่ตะวันก็ใกล้จะ ลงแล้วครับผม ไม่สุภาลัยนี่ นี่ครับ อืมครับผม ให้ดูสุภาลัยครับผม อืม อ่าเขาก็เริ่ม เปิดไฟแล้วครับเปิดไฟเปิดไฟสลัวสลัวแล้วครับผม แล้วก็เป็น โนสุภาลัยอยู่ โอ้ยสระว่ายน้ำอันนี้เป็น ตรงเรือไททานิก สระว่ายน้ำเรือไททานิกตรงนี้เลย ในวันว่างๆเราก็จะเป็นรีวิวตรง สุภาลัยตรงนั้นให้ดูครับ ไปดูชมอีกทีหนึ่งดู เย็นนะผมใครใครมีเวลาบ้างก็เข้ามาเดินชมได้ครับผมบรรยากาศดีดีครับผม แต่เราจะไม่ได้ไปข้ามสะพานนู้นนะผม เราก็จะกลับทางนี้ครับผมครับ แล้วทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าจะพาไปรีวิวที่ไหนนั้นก็ คอยติดตามชมดูครับผม ก็จะจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้มีผลงานต่อไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ